Because it's in a Louis Vuitton bag doesn't mean it doesn't hurt.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ติดตาม Voice of America เข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทย ออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตัน ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 11 มีนาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ โดยวันนี้มีผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล และคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมกันดำเนินรายการครับ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ กองทัพเรือสหรัฐส่งกำลังพลช่วยสร้างท่าเรือกาซาแห่งใหม่ ชาวปาเลสไตน์เตรียมรับเดือนรอมฎอนท่ามกลางภาวะสงครามกาซา อุทกภัยและดินถล่มอินโดนีเซียฆ่าชีวิต 19 คนยังมีผู้สูญหาย 7 คน และกังฟูแพนด้าซีสำแดงเดชเบียดดูนภาค 2 ตกบัลลังก์หนังทำเงินแล้ว ในส่วนของเสริมข่าววันนี้ครับ ชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับจะทำให้ไบเดนแพ้เลือกตั้งในรัฐสำคัญหรือไม่ และไต้หวันเปิดตัวหุ่นยนต์ล่ายุงแพร่ไข้เลือดออกเดงกิแล้ว ติดตามทั้งหมดนี้และประเด็นอื่นๆได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับประเด็นแรกวันนี้ต้องไปติดตามเรื่องของท่าทีของสหรัฐในการช่วยชาวปาเลสไตน์นะครับ
ครับก็เป็นเรื่องของกองทัพเรือสหรัฐส่งเรือพร้อมกำลังพลมุ่งหน้าไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในวันอาทิตย์เพื่อปฏิบัติภารกิจการสร้างท่าเรือชั่วคราวแห่งใหม่ที่กาซานะครับซึ่งถูกคาดหมายให้เป็นเส้นทางการลำเลียงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพิ่มเติมเพื่อนำส่งไปยังชาวปาเลสไตน์ที่ตกอยู่ในภาวะอดอยากแต่เจ้าหน้าที่สหรัฐยอมรับว่าโครงการนี้น่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 2 เดือนนะครับกว่าจะเสร็จสิ้นและเปิดใช้งานได้ กองบัญชาการภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางของสหรัฐหรือ US Central Command เปิดเผยว่าเรือ General Frank S. Besson ได้แล่นออกจากฐานทัพเรือสหรัฐประจำภูมิภาคส่วนกลางแอตแลนติกในรัฐเวอร์จิเนียภายใน 36 ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่กาซาในการกล่าวสุนทรพจน์ State of the Union เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับแผนงานนี้มีความมุ่งหวังที่จะช่วยให้มีการนำส่งเสบียงอาหารและยาที่มาจากประเทศไซปรัสที่อยู่ใกล้ๆกันผ่านท่าเรือชั่วคราวในกาซาเข้าไปในเขตปกครองของชาวปาเลสไตน์หลังกองทัพอิสราเอลทำการตรวจสอบเรือขนส่งทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการลักลอบขนอาวุธเข้าไปให้กลุ่มฮามาส รายงานข่าวบอกว่าต้องมีการสร้างท่าเรือชั่วคราวแห่งใหม่เพราะกาซาไม่มีโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการขนส่งทางน้ำโดยตรงนะครับหลังจากเขตปกครองนี้ถูกกองทัพเรืออิสราเอลปิดกั้นมาตั้งแต่ปี 2007 เมื่อกลุ่มฮามาสเข้าควบคุมกาซาขณะเดียวกันคาดกันว่าเรือขนส่งอาหารลำหนึ่งจากสเปนน่าจะแล่นออกจากท่าในไซปรัสเพื่อนำส่งเสบียงต่างๆให้ผู้ประสบภัยชาวปาเลสไตน์เร็วๆนี้นะครับโดยกลุ่ม NGO ที่ชื่อ Open Arms กล่าวว่าเรือลำนี้จะบรรทุกอาหารจำนวน 200 ตันที่กลุ่มการกุศล World Central Kitchen ของสหรัฐซึ่งเป็นหุ้นส่วนจะรับหน้าที่รับของจากท่าเรือในกาซาที่ทางกลุ่มได้สร้างท่าเทียบเล็กๆเอาไว้แล้วนะครับคุณนภรัตน์
ครับ ขณะเดียวกันนะครับองค์การสหประชาชาติก็ได้เตือนมาก่อนหน้านี้แล้วว่าชาวปาเลสไตน์หลายแสนคนกำลังอยู่ในภาวะอดอยากเพราะรถบรรทุกขนส่งความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาในแต่ละวันในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมานั้นต่ำกว่าระดับ 500 คำต่อวันที่บันทึกได้ก่อนเกิดสงครามนะครับ กองบัญชาการภูมิภาคเอเชียกลางและตะวันออกกลางของสหรัฐและกองทัพอากาศจอร์แดนได้ร่วมกันส่งเครื่องบินไปหย่อนความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ภาคเหนือของกาซาในวันอาทิตย์นะครับโดยสิ่งที่นำส่งนั้นเป็นอาหารพร้อมรับประทานกว่า 11,500 มื้อรวมทั้งข้าวแป้งเส้นพาสต้าและอาหารกระป๋องต่างๆด้วยครับ แต่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเผยว่าการหย่อนความช่วยเหลือจากทางอากาศในพื้นที่สงครามนั้นยังไม่มากพอที่จะตอบสนองความต้องการอาหารในกาซาขณะที่มีรายงานข่าวด้วยว่ามีผู้เสียชีวิต 5 คนเมื่อหลายวันก่อนจากการถูกพาเลตลำเลียงอาหารตกทับครับ และขณะที่สงครามกาซายังดำเนินต่อไปประธานาธิบดีโจไบเดนก็เดินหน้าวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลต่อการดำเนินการสู้รบในครั้งนี้ครับ ในการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ MSNBC เมื่อวันเสาร์ประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าตนเชื่อว่าเนทันยาฮูกำลังทำให้อิสราเอลเจ็บมากกว่าจะช่วยอิสราเอลเพราะตัวเลขการเสียชีวิตของพลเรือนชาวปาเลสไตน์ที่พุ่งสูงขึ้นนั่นเองพร้อมกล่าวด้วยว่าเนทันยาฮูต้องใส่ใจให้มากขึ้นต่อชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่ล้มตายลงจากการกระทำต่างๆของอิสราเอลครับ
อีกด้านหนึ่งนะครับชาวปาเลสไตน์เตรียมตัวรับเดือนรอมฎอนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมในช่วงบรรยากาศหม่นหมองจากภาวะสงครามที่มีตำรวจอิสราเอลออกตรวจและคุมเข้มอย่างหนักนะครับขณะที่ภาวะอดอยากในกาซารุนแรงขึ้นเรื่อยๆตามรายงานของรอยเตอร์ส อิสราเอลส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายพันคนออกตรวจตามถนนและซอกซอยของพื้นที่เมืองเก่าในนครเยรูซาเล็มที่ซึ่งผู้คนนับหมื่นน่าจะเดินทางไปในแต่ละวันเพื่อทำพิธีภาวนาสักการะที่มัสยิดอัลอัคานะครับซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของศาสนาอิสลาม พื้นที่ดังกล่าวคือจุดแตกหักของปัญหาในภูมิภาคนี้ที่ดำเนินมายาวนานและยังเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของสงครามอิสราเอลฮามาสในปี 2021 ด้วย เมื่อเดือนที่แล้วนะครับอิตามาเบนคเวีย รัฐมนตรีความมั่นคงอิสราเอลซึ่งเป็นฝ่ายขวาสุดโต่งสร้างความสับสนด้วยการออกมากล่าวว่าตนต้องการกำหนดเงื่อนไขจำกัดจำนวนผู้เข้ามายังมัสยิดอัลอักซา ก่อนที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูจะกล่าวว่าตัวเลขผู้ที่เข้ามาสักการะที่มัสยิดแห่งนี้ในปีนี้จะคล้ายกับปีที่แล้วนะครับ อัสซามอัลคาติบผู้อำนวยการมูลนิธิเจรูซาเล็มแว็กซ์ซึ่งเป็นองค์กรศาสนาที่ดูแลมัสยิดอัลอักซากล่าวว่านี่คือมัสยิดของเราเราต้องดูแลเอาไว้และว่าเราต้องปกป้องตัวตนของชาวมุสลิมที่มัสยิดแห่งนี้ที่จะสามารถเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากโดยสันติและอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับในปีนี้นะครับเดือนรอมฎอนของชาวปาเลสไตน์จะเริ่มต้นในวันจันทร์ครับขณะที่บางประเทศในภูมิภาคอาหรับและประเทศมุสลิมอื่นๆเดือนศักดิ์สิทธิ์นี้จะเริ่มต้นในวันอังคารนะครับรายงานข่าวระบุว่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วบรรยากาศภายในเมืองเก่าปีนี้แตกต่างไปไม่น้อยเพราะไม่มีการตกแต่งพื้นที่เหมือนปกตินะครับขณะที่อารมณ์ในเมืองนั้นก็ดูเศร้าหมองไปทั่วเขตเวสต์แบงก์ซึ่งมีชาวปาเลสไตน์ถูกสังหารไปราว 400 คนในการปะทะกับกองกำลังความมั่นคงอิสราเอลหรือชาวยิวที่มาตั้งรกรากที่นี่นับตั้งแต่สงครามกาซาครั้งนี้ปะทุขึ้นนะครับขณะเดียวกันเจ้าที่ตำรวจก็เปิดเผยว่าได้มีการวางแผนที่ทำให้เดือนรอมฎอนที่สงบสุขนี้เป็นไปจริงและได้ดำเนินมาตรการเสริมพิเศษเพื่อจัดการกับสถานที่ที่ถือว่าสถานการณ์ครับที่ถือว่าเป็นการยั่วยุและการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนผ่านสื่อสังคมออนไลน์ไปบ้างแล้วโดยสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยปลุกระดมก่อการร้ายได้ 20 คนแถลงการตำรวจในเรื่องนี้ระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอิสราเอลจะเดินหน้า ดำเนินการและอนุญาตให้มีการสวดภาวนาในช่วงเดือนรอมฎอนอย่างปลอดภัยในพื้นที่เนินพระวิหารหรือ Temple Mount พร้อมๆกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยในพื้นที่ไปด้วยนะครับ และในคืนวันอาทิตย์นะครับเมื่อเดือนเสี้ยวปรากฏขึ้นเหนือฟากฟ้าของซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นบ้านเกิดของสถานที่สำคัญทางศาสนาอิสลามมากมายนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นของเดือนรอมฎอนเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมกว่า 1,800 ล้านคนทั่วโลกตามรายงานของ AP ครับ ในช่วง 30 วันจากนี้นะครับชาวมุสลิมส่วนใหญ่จะเริ่มต้นการถือศีลอดในช่วงตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินขณะที่สมาชิกในครอบครัวก็จะมารวมตัวกันอย่างอบอุ่นครับ สถานีโทรทัศน์ของซาอุดิอาระเบียรายงานว่าทางการประกาศการพบเห็นเดือนเสี้ยวที่ขอบฟ้าแล้วก่อนที่ชาติอาหรับรวมทั้งอิรักและซีเรียทำการประกาศแบบเดียวกันเพื่อยืนยันว่าการถือศีลอดจะเริ่มต้นขึ้นในวันจันทร์แล้วขณะที่ผู้นำของหลายประเทศได้ออกมาส่งข้อความแสดงความยินดีให้กับประชาชนที่จะได้เข้าสู่เดือนศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลามด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเช่นออสเตรเลียบรูไนอินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์นั้นเดือนรอมฎอนจะเริ่มต้นในวันอังคารครับหลังไม่สามารถสังเกตเห็นเดือนเสี้ยวเหนือฟากฟ้าของตนได้ในวันอาทิตย์เช่นเดียวกับประเทศโอมานที่ตั้งอยู่สุดขอบตะวันออกของคาบสมุทรอาหรับและประเทศจอร์แดนที่ประกาศว่าการเข้าสู่เดือนรอมฎอนจะเริ่มต้นในวันอังคารนะครับ การฉลองเดือนศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมในปีนี้มีขึ้นในขณะที่ภูมิภาคตะวันออกกลางตกอยู่ในภาวะอึมครึมเพราะสงครามอิสราเอลและฮามาสในฉนวนกาซาที่หลายคนกลัวว่าจะขยายวงเป็นความไม่สงบไปทั่วภูมิภาคนะครับ ขณะนี้ทุกท่านกำลังติดตามรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยกรุงวอชิงตันอยู่นะครับยังมีประเด็นข่าวสารน่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ มาดูการเมืองของสหรัฐกันบ้างนะครับสงครามในฉนวนกาซาที่ปะทุขึ้นมากว่า 5 เดือนที่แล้วและยังดำเนินอยู่รวมทั้งนโยบายของรัฐบาลกรุงวอชิงตันที่ให้การสนับสนุนด้านอาวุธต่อรัฐบาลอิสราเอลจะมีผลต่อคะแนนเสียงของประธานาธิบดีโจไบเดนในรัฐที่มีชุมชนชาวอาหรับและชาวมุสลิมอยู่เป็นจำนวนมากในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสิ้นปีนี้มากแค่ไหนอย่างไรเรามีรายงานของ VOA เรื่องนี้และคุณทรงพจน์สุภาผลมีรายละเอียดมานำเสนอนะครับ
ครับในการเลือกตั้งขั้นต้นของพรรคเดโมแครตที่ผ่านมานะครับก็มีรัฐสำคัญ 3 รัฐนะครับซึ่งอาจจะเป็นสมรภูมิชี้ขาดชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีได้แก่รัฐนอร์ทแคโรไลนารัฐมินนิโซตาและรัฐมิชิแกนซึ่งมีผู้ลงคะแนนในช่อง uncommitted หรือไม่เลือกผู้สมัครคนใดคนหนึ่งมากกว่าผู้ที่ลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีไบเดนนะครับ การกาช่องไม่เลือกใครเลยดังกล่าวคือส่วนหนึ่งของการรณรงค์ของบรรดาชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับในรัฐมิชิแกนเพื่อประท้วงรัฐบาลสหรัฐที่ให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่อิสราเอลในสงครามกับกลุ่มฮามาสนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขของกาซาบอกว่ามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วกว่า 30,000 คนจากสงครามนี้ แซม ราอา
The anger that I feel towards him is just, it's
ครับ
immeasurable. It's nothing compared to even the way I felt about Trump. The betrayal.
แซมราอารักแมนผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่ม Abandon Biden ในรัฐมิชิแกนกล่าวว่าความโกรธแค้นที่มีต่อไบเดนนั้นไม่สามารถประเมินได้เมื่อเปรียบเทียบกับความรู้สึกที่มีต่อทรัมป์นะครับเธอบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกทรยศทัศนคติที่มีต่อพรรคเดโมแครตว่าเป็นพรรคที่ยืนหยัดเพื่อคุณธรรมเพื่อสิทธิมนุษยชนและปกป้องชนกลุ่มน้อยล้วนมลายหายไปหมดสิ้นนะครับในการเลือกตั้งขั้นต้นของรัฐมิชิแกนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ชาวมิชิแกนกว่า 100,000 คนหรือ 13% ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสังกัดพรรคเดโมแครตออกเสียงกาช่องไม่เลือกใครเลยซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไปถึงไบเดนว่าเขากำลังเสี่ยงที่จะสูญเสียฐานเสียงชาวอาหรับในรัฐนี้ ทั้งนี้รัฐมิชิแกนคือหนึ่งในรัฐสมรภูมิชี้ขาดผลการเลือกตั้งหรือ Battleground State และเป็นรัฐที่มีชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐนะครับโดยคาดว่ามีประชากรกลุ่มนี้ราว 200,000 ถึง 300,000 คนครับ
Most Arab Americans are registered as Democrats, about 2 to 1 Democrat to Republican.
Middle East politics
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แอม นี่ชูเรดีจาก
role in the majority of Arab American
มหาวิทยาลัยแห่งมิชิแกนวิทยาเขตเดียร์บอร์น
voters and
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหรับอเมริกันนะครับกล่าวว่า
how
ชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับส่วนใหญ่ลงทะเบียนสังกัดพรรคเดโมแครตในสัดส่วน 2 ต่อ 1 เมื่อเทียบกับพรรครีพับลิกันแต่การเมืองในตะวันออกกลางกำลังมีบทบาทสำคัญต่อการตัดสินใจลงคะแนนของบรรดาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเชื้อสายอาหรับและชาวมุสลิมเหล่านั้นนะครับในการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2016 ในครั้งนั้นทรัมป์ได้รับชัยชนะที่รัฐมิชิแกนด้วยช่องห่างไม่ถึง 11,000 เสียงนะครับและเมื่อปี 2020 โจไบเดนชนะที่รัฐนี้โดยได้คะแนนมากกว่าทรัมป์ราว 120,000 เสียง หลังการเลือกตั้งขั้นต้นที่มิชิแกนโฆษกคณะหาเสียงของไบเดนกล่าวว่าประธานาธิบดีไบเดนรับทราบนะครับถึงการลงคะแนนในช่องไม่เลือกผู้สมัครคนใดเลยและได้พยายามเดินหน้าตามเป้าหมายการจัดทำข้อตกลงสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในกาซารวมทั้งการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซามากขึ้นด้วยตลอดจนการส่งคณะทำงานไปพบเจรจากับบรรดาผู้นำชุมชนชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เจฟฟรีย์กรีนาวิสกี้แห่งคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอูเบนสเตทในเมืองดีทรอยต์กล่าวว่ารัฐมิชิแกนมีประชากรมากกว่า 10 ล้านคนและเสียงของชาวอาหรับที่รัฐนี้อาจมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลการเลือกตั้งโดยรวมนะครับ
It's not just the Arab American population that I would be concerned about if I was a Biden
ครับ
advisor.
นักวิชาการผู้นี้บอกว่าไม่ใช่แค่ประชากรอเมริกันเชื้อสายอาหรับเท่านั้นที่ไบเดนและที่ปรึกษาของเขาควรกังวลแต่ยังมีคนหนุ่มสาวจำนวนมากที่เกลียดชังและไม่พอใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นและเมื่อดูตัวเลขผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เมืองแอนอาร์เบอร์ใกล้กับมหาวิทยาลัยแห่งมิชิแกนก็พบว่ามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่เลือกผู้สมัครคนใดเลยในสัดส่วนที่สูงนะครับ
Almost overwhelming
ยูซุฟ อาเมดนักศึกษาในรัฐมิชิแกนบอกว่าเขากาช่อง Uncommitted ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์และเขาจะไม่เลือกไบเดนเด็ดขาดในเดือนพฤศจิกายนนี้แม้ไบเดนจะตัดสินใจกลับนโยบายแบบ 360 องศาก็ตามเพราะที่ผ่านมาได้เกิดความเสียหายไปมากแล้วนั่นเองทางด้านอดัม อาบูซาลาบอกว่าตนเคยรณรงค์ช่วยให้ไบเดนได้รับเลือกเมื่อ 4 ปีก่อนเพราะคิดว่าไบเดนจะสามารถเป็นผู้นำที่มีมนุษยธรรมและความเห็นอกเห็นใจแต่กลับกลายเป็นผู้นำที่เสแสร้งหลอกลวงนะครับ
So we're saying enough is enough. We no longer want our tax dollars going to purchase bombs and give Israel more military aid to bomb Palestinians. We'd rather that.
ครับอบูซาลาบอกว่าเราไม่ต้องการให้เงินภาษีของเราถูกใช้ไปกับการซื้อระเบิดและส่งความช่วยเหลือทางทหารให้อิสราเอลเพื่อใช้โจมตีชาวปาเลสไตน์อีกต่อไปและเราต้องการให้เงินเหล่านั้นถูกใช้ไปกับการศึกษามากกว่า ขณะเดียวกันนะครับก็มีสัญญาณว่าการรณรงค์ไม่เลือกผู้สมัครคนใดของพรรคเดโมแครตกำลังขยายไปที่รัฐอื่นๆนะครับรวมทั้งรัฐมินนิโซตาและรัฐนอร์ทแคโรไลนาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับและเวลานี้การรณรงค์นี้ก็กำลังมุ่งเป้าไปที่รัฐวอชิงตันที่กำลังจะมีการเลือกตั้งขั้นต้นในวันที่ 12 มีนาคมนี้ด้วยนะครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณมากครับคุณทรงพจน์ก็ยังติดตามต่อไปนะครับว่าการเมืองจะเป็นอย่างไรในสหรัฐนะครับจากที่นี่ไปติดตามรายงานข่าวที่อินโดนีเซียกันบ้างครับภาวะฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันที่จังหวัดสุมาตราตะวันตกของอินโดนีเซียส่งผลให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และดินถล่มรุนแรงนะครับทำให้ประชาชนกว่า 70,000 คนต้องอพยพหนีตายขณะที่มีผู้เสียชีวิตในภัยพิบัติธรรมชาติครั้งนี้ไปแล้วอย่างน้อย 19 คนและมีผู้สูญหาย 7 คนตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์ที่อ้างข้อมูลจากทางการอินโดนีเซียในวันอาทิตย์นะครับ รายงานข่าวระบุว่าฝนตกหนักเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วที่เมืองปาดังเมืองหลวงของจังหวัดสุมาตราตะวันตกและพื้นที่รอบๆอื่นๆอีก 8 จุดได้ทำลายบ้านเรือนสะพานและโรงเรียนไปแล้วเกือบ700 แห่งรวมทั้งพื้นที่การเกษตรราว708 ไร่ครับ เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าหน่วยกู้ภัยอินโดนีเซียเริ่มต้นการค้นหาผู้สูญหายแล้วโดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าร่วมถึง 150 คนในขณะที่สภาพแวดล้อมในพื้นที่ประสบเหตุเต็มไปด้วยอุปสรรคจากดินที่ถล่มลงมาปิดถนนหลายสายครับ ในส่วนของผู้ที่รับการอพยพมาจากพื้นที่อันตรายนั้นอับดุลมูฮารีโฆษกของสำนักงานบรรเทาภัยพิบัติ BNPB ของอินโดนีเซียระบุว่าได้มีการจัดให้ผู้ประสบภัยไปพักที่มัสยิดหลายแห่งที่อยู่ใกล้เคียงโดยยังไม่มีการจัดตั้งค่ายหลบภัยชั่วคราวขึ้นแต่ก็มีการจัดหาอาหารน้ำและยารักษาโรคให้ขณะที่ชาวบ้านบางรายตัดสินใจกลับไปที่บ้านของตนหลังน้ำเริ่มลดลงบ้างครับอับดุลรายงานด้วยว่าพื้นที่หลายจุดในเมืองปาดังยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่และถนนหลายสายก็ยังคงถูกปิดกั้นจากดินถล่มครับ และเนื่องจากพยากรณ์อากาศประเมินว่าจะมีฝนตกลงมาต่อเนื่องอีกหลายวันหน่วยการบรรเทาภัยพิบัติของอินโดนีเซียออกคำเตือนให้ประชาชนเตรียมระวังน้ำที่จะท่วมสูงขึ้นและดินที่อาจถล่มลงมาอีก โดยปกตินะครับฤดูฝนในอินโดนีเซียจะเริ่มต้นในเดือนมกราคมครับและกรมอุตุนิยมวิทยา BMKG ของอินโดนีเซียได้คาดการณ์แล้วว่าฝนจะตกหนักสูงสุดในช่วงไตรมาสแรกโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่เกาะชวาและหมู่เกาะสุมาตราครับ
ครับขยับไปที่บ้านเราบ้างนะครับคุณนพรัตน์หลังมีการประกาศห้ามการรับจ้างตั้งครรภ์หรืออุ้มบุญเป็นเวลาเกือบ1ทศวรรษอันเนื่องมาจากเหตุการณ์อื้อฉาวมากมายที่ทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับกรณีการลักลอบค้ามนุษย์ทางการไทยมีแผนที่จะทบทวนเรื่องนี้แล้วนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าว
ครับ
VOA เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขประกาศแผนเสนอร่างกฎหมายใหม่ที่จะทำให้การอุ้มบุญเชิงพาณิชย์ในไทยนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนปฏิรูปกฎหมายเพื่อรับมือกับอัตราการเกิดใหม่ที่ลดลง เมื่อปีพ.ศ. 2557 นะครับประเด็นดังกล่าวกลายมาเป็นเรื่องร้อนหลังสามีภรรยาชาวออสเตรเลียคู่หนึ่งถูกกล่าวหาว่าทอดทิ้งทารกเพศชายให้กับแม่อุ้มบุญหลังรับทราบว่าเด็กน้อยนั้นมีภาวะของดาวน์ซินโดรมและในปีเดียวกันนั้นเองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมชายชาวญี่ปุ่นที่จ้างคนไทยอุ้มบุญเด็ก 13 คนโดยในเบื้องต้นนั้นตำรวจสงสัยว่าชายผู้นี้เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์แต่ศาลตัดสินว่าเด็กทั้งหมดเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของนายมิสุโตกิ ชิเกตะผู้ต้องหานั่นเองนะครับ ภายใต้กฎหมายปัจจุบันนะครับคุณนพรัตน์
ครับ
เฉพาะคู่สมรสต่างเพศที่อย่างน้อยมี1คนเป็นชาวไทยสามารถจ้างทำอุ้มบุญในประเทศไทยได้โดยผู้รับจ้างต้องเป็นชาวไทยและเป็นสมาชิกในครอบครัวของผู้เป็นสามีหรือภรรยาและต้องไม่มีการคิดค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ด้วย VOA ได้สอบถามไปยังกระทรวงสาธารณสุขเพื่อขอความเห็นเพิ่มเติมหรือสัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ก็ได้รับการปฏิเสธนะครับ ขณะเดียวกันนายสรรพสิทธิ์คุมประพันธ์ประธานอนุกรรมการพัฒนาระบบคุ้มครองเด็กในคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติและผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิเด็กบอกกับ VOA ว่าตนรู้สึกเป็นกังวลนะครับว่าแผนเดินหน้ายกเลิกคำสั่งห้ามการอุ้มบุญเชิงพาณิชย์นั้นเกิดขึ้นจากการที่บรรดาแพทย์ต้องการทำเงินจากการอุ้มบุญและว่าการทำเช่นนั้นอาจส่งผลเสียต่อระบบสาธารณสุขของไทยเพราะจะทำให้แพทย์และทรัพยากรด้านการแพทย์ไหลออกไปเพื่อจุดประสงค์เชิงพาณิชย์อีกทั้งยังอาจเปิดประตูไปสู่ปัญหาอื่นๆนะครับเช่นการล่วงละเมิดต่างๆและการค้ามนุษย์ที่อาจเพิ่มสูงขึ้นได้อย่างไรก็ดีนะครับมายาลินสตรัมนิวแมนผู้อำนวยการด้านนโยบายของกลุ่ม Global Alliance Against Trafficking in Women เห็นต่างในเรื่องนี้นะครับและบอกกับ VOA ว่าแม้ความเสี่ยงของการเพิ่มขึ้นของกรณีการค้ามนุษย์เพราะรัฐบาลทำให้การรับจ้างอุ้มบุญถูกกฎหมายจะมีอยู่จริงการสั่งห้ามหรือลงโทษการรับจ้างตั้งครรภ์นั้นไม่ได้ช่วยหยุดยั้งอาชญากรรมดังกล่าวเลยนะครับและยังจะมีแต่ทำให้ติดตามได้ยากขึ้นเพราะขบวนการค้ามนุษย์หันไปทำปฏิบัติการใต้ดินแทนซึ่งก็หมายถึงอันตรายที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งต่อตัวแม่และเด็กนั่นเองครับคุณนพรัตน์
ครับ ทุกท่านสามารถกลับไปอ่านรายงานข่าวทั้งหมดของเราได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับ และอย่าลืม follow เราที่ Facebook Instagram และ X VOA Thai และ subscribe ที่ YouTube VOA Thai หรือกลับไปฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับ มาติดตามรายงานด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับ โดยนักวิจัยในไต้หวันประสบความสำเร็จในการพัฒนาหุ่นยนต์พิเศษที่มีความสามารถในการล่ายุงที่แพร่เชื้อไวรัสที่เป็นต้นเหตุของโรคไข้เลือดออกเดงกีนะครับ และผู้สื่อข่าวของ VOA เชลลี่ ชเลนเดอร์ มีงานเรื่องนี้จากเมืองเกาสงทางใต้ของไต้หวันมา และคุณธัญพรสุนทรวงศ์มีรายละเอียดมานำเสนอครับ
องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าไข้เลือดออกเดงกีเป็นโรคที่มียุงเป็นพาหะที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก และที่ไต้หวัน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเมืองเกาสงได้ร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีในท้องถิ่น GeoSat เพื่อพัฒนาหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ เพื่อใช้ล่ายุงที่เป็นสาเหตุของไข้เลือดออกในคูระบายน้ำฝนแคบๆ ที่อยู่ใต้ดินค่ะ
We can use the machine to find the hiding breeding source.
เว่ยเหลียงหลิว นักวิทยาศาสตร์จากศูนย์วิจัยควบคุมโรคที่มียุงเป็นพาหะแห่งไต้หวันกล่าวว่า หุ่นยนต์ตัวเล็กๆนี้มีความสามารถในการค้นหาแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงที่ซ่อนอยู่ได้ โดยมันจะมองหาลูกน้ำซึ่งเป็นตัวอ่อนของยุงที่เลื้อยดุกดิกไปมาค่ะ ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเกาสงพยายามขอความร่วมมือจากชาวบ้าน ให้หมั่นกำจัดน้ำในกระถางต้นไม้และยางรถ รวมทั้งที่ต่างๆที่อาจเป็นจุดแพร่พันธุ์ของยุงได้นะคะสมัยก่อนเจ้าหน้าที่ไม่เคยต้องกังวลในเรื่องที่ยุงลายจะมาผสมพันธุ์ตามคูน้ำที่มีการปล่อยสิ่งปฏิกูลจากครัวเรือนลงไป เพราะยุงลายไม่ชอบวางไข่ในน้ำที่สกปรกแบบนั้นค่ะ
过去这一种4米巷道，这个水沟的水量很高，
เฉาตงเฉินผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพเขตฉีจินกล่าวว่าก่อนหน้านี้น้ำตามคูน้ำเหล่านี้เคยสกปรกกว่านี้
而且又脏又臭。那从那一年开始，这个污水下水道完成之后，变成这里的水沟变少了，
แต่นับตั้งแต่มีการนำท่อระบายน้ำทิ้งระบบใหม่มาใช้น้ำก็สะอาดขึ้นและปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้น
而且变干净了。小的水沟要排到大的水沟，它有落差。
เพราะยุงลายที่เป็นพาหะของไข้เลือดออกเดงกีชอบวางไข่ในน้ำที่สะอาดกว่าค่ะ
埃及斑蚊它喜欢在干净不流动的积水。
เฉาตงเฉินกล่าวต่อไปว่า ยุงก็เหมือนกับมนุษย์ที่เป็นแม่ที่ต้องการให้ลูกของตนเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ
那埃及斑蚊就跟人类的妈妈一样伟大，它会让小孩子生长在那个安全的地方，不流动的水，它不会被带走。
ขณะเดียวกันทีมวิจัยพาผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบสถานการณ์ที่ถนนสายหนึ่งในเมืองเกาสงและพบว่ากับดักจับยุงแสดงให้เห็นว่าถนนสายนี้มีประชากรยุงลายจำนวนมาก โดยมีการพบด้วยว่ามีน้ำขังอยู่ที่ใต้ท่อระบายน้ำฝนใต้ดินที่อยู่ใก ล้ๆและในน้ำก็มีลูกน้ำอยู่ตามคาดนะคะ
We can now.
ในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนี้ ทีมงานทำการปล่อยหุ่นยนต์ลงไปในคูน้ำ และเมื่อหุ่นตรวจพบแอ่งน้ำ เจ้าหน้าที่ก็จะทำเครื่องหมายตรงจุดนั้น ในฐานข้อมูลคูน้ำเพื่อให้กรมอนามัยทราบว่า จะต้องฉีดยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าลูกน้ำยุงลาย และพ่นไอน้ำเพื่อฆ่าไข่ยุงตรงบริเวณไหนค่ะ
New technology and application will change the strategy of prevention.
เฉินฉีไม้นายกเทศมนตรีเมืองเกาสงกล่าวว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเมืองได้ทำงานร่วมกับ GeoSat ในการพัฒนาหุ่นยนต์กำจัดไข้เลือดออกเดงกีรุ่นต่อไป และว่าการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ จะช่วยเปลี่ยนยุทธศาสตร์เพื่อการป้องกันได้นะคะ ในเวลานี้ทีมงานกำลังเดินหน้าพัฒนาหุ่นยนต์รุ่นใหม่อยู่ เพื่อให้สามารถพ่นยาฆ่าแมลงและไอน้ำได้ด้วยตัวเอง และเพื่อใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการระบุยุงที่เป็นพาหะของไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกเดงกี่ได้ นอกจากนั้น นักวิจัยยังวางแผนที่จะใช้หุ่นยนต์ทำการปล่อยยุงที่มีการควบคุมทางชีวภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงรุ่นต่อๆไป แพร่เชื้อไข้เลือดออกไปสู่มนุษย์ได้ด้วยค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพร
ครับ
ส่งท้ายวันนี้ไปดูเรื่องของอันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์กันนะครับ
ครับก็อันดับหนึ่งไม่ใช่ใครอื่นนะฮะเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมหลายๆคนคงจะคุ้นหน้ากันดีกับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องของหมีแพนด้าเจ้ายุทธจักรกลับมาทวงบัลลังก์ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดประจำสัปดาห์อีกครั้งนะครับหลังจากเบียดดูนภาค
อืม ครับ
2 ตกจากอันดับหนึ่งในสุดสัปดาห์ที่แล้ว กังฟูแพนด้า 4 นะครับผลงานล่าสุดของภาพยนตร์ภาคต่อจาก DreamWorks Animation ที่ห่างจากภาค 3-8 ปี ออกตัวได้น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับโดยเอาชนะภาพยนตร์ภาคแรกที่ออกฉายในปี 2008 ด้วยการเก็บเงินเข้ากระเป๋าในการเปิดฉายสุดสัปดาห์แรกถึง 58 ล้าน3แสนดอลลาร์นะครับ ตามการประเมินของค่ายผู้จำหน่ายส่วนในการฉายทั่วโลกกังฟูแพนด้า 4 เก็บเงินได้อีก 22 ล้านดอลลาร์อันดับที่ 2 ในสัปดาห์นี้ก็ตกมาจากอันดับ 1 นะครับดูนภาค 2 ภาพยนตร์ไซไฟภาคต่อที่ยังไปได้ดีด้วยตัวเลขรายได้ 46 ล้านดอลลาร์ตกลงจากสัปดาห์แรก 44% นะครับแต่ก็ทำให้ยอดรายได้สะสมพุ่งขึ้นเป็น 157 ล้านดอลลาร์แล้ว ภาพยนตร์เข้าใหม่อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Imaginary นะครับหรือตุ๊กตาซาตานผลงานหนังสยองขวัญล่าสุดว่าด้วยเรื่องของตุ๊กตาหมีผีสิงเปิดตัวด้วยรายได้ 10 ล้านดอลลาร์ คาบรินีภาพยนตร์อิงประวัติของนักบุญฟรานซิสซาเวียคาบรินีเข้าฉายเป็นสัปดาห์แรกอยู่ที่อันดับ 4 นะครับด้วยรายได้ 7.6 ล้านดอลลาร์และที่ร่วงต่อเนื่องจากอันดับที่ 2 ในสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่อันดับ 5 ในสัปดาห์นี้ก็คือ Bob Marley One Love ทำเงินไปได้อีก 4.1 ล้านดอลลาร์ครับคุณนพรัตน์
ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ไทยในวันนี้นะครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลและคุณทรงพจน์สุภาผลต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนพรัตน์คุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณธีรารัตน์
ได้ยินไหมครับ
สวัสดีค่ะได้ยินดิฉันไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วครับ
อ๋อค่ะเราจะต้องได้ยินเสียงกันทุกวันนะ เพราะว่าเราต้องมีเรื่องสื่อสารกันในเรื่องอุ้มบุญเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะดิฉันก็รายงานข่าวของประเทศไทยแล้วก็ได้สัมภาษณ์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพไป
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ในมุมของต่างประเทศมองเรื่องนี้ที่สัมพันธ์กับการค้ามนุษย์เป็นเรื่องที่อ่อนไหวใช่ไหมคะ
สำหรับในสหรัฐเนี่ยการอุ้มบุญเท่าที่ทราบมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เครียดหนักเท่ากับที่แถวไทยแล้วกันนะครับเพราะว่ากรณีของการ
อืม
ค้ามนุษย์เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในประเทศอื่นแต่ว่าถ้าจะบอกว่าจะเกิดขึ้นที่นี่สหรัฐเป็นผู้นำเข้ามาหรือเปล่าก็อาจจะมีมูลอยู่บ้างแต่มันไม่ได้มองในมุมเดียวกับที่ไทยนะครับ
กฎหมายยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นด้วยเรื่องของการอุ้มบุญในอเมริกานะครับแล้วก็
อืม
เหตุการณ์ในลักษณะนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำกัดค่อนข้างน้อยฮะ
ค่าใช้จ่ายนี่ก็สูงมากด้วยการจะอุ้มบุญเนี่ยมันก็คือใช้เงินเยอะกว่าที่เอเชียนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ไทยถึงกลายเป็นเหมือนกับจุดหมายในการอุ้มบุญของคนต่างชาตินะครับที่นี่คือมีการรับรองการแต่งงานคนเพศเดียวกันแล้วนะมันก็เปิดทางให้การมีบุตรได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เป็นปัจจัยหนึ่งทำให้เรื่องของการห่วงว่าจะมีการค้ามนุษย์แถวนี้คงไม่ใช่แต่ถ้ามองกลับไปที่บอกที่ไทยที่เราก็อยู่ในรายงานของ Trip Report นะฮะการ ค้ามนุษย์เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เขามองมาเหมือนกันมันก็ต้องมองหลายมิตินะครับ
อืม
ค่ะในจุดประสงค์ที่ได้คุยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือพ่อแม่หรือคู่สมรสที่มีบุตรยากนั่นประการที่หนึ่งประการ
ครับ
ครับ
ที่สองต้องการให้เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาประเทศไทยแล้วต้องการ อุ้มบุญ
อืม
แล้วก็มีกฎหมายรองรับอันนี้เป็นจุดประสงค์ที่สองที่
อืม
ครับ
ได้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาทำด้านสุขภาพในประเทศไทยที่เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญอันนี้ค่ะที่ข้อมูลตรงกันนะคะ
ครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าถ้าเกิดจดหมายกฎหมายนี้จะผ่านได้อย่างไรไหมแล้วก็จะมีการควบคุมเพื่อไม่ให้เกิดอย่างที่พูด